น้องมุสลิมผู้มีศรัทธาทุกท่านครับ ในคำสอนของศาสนาอิสลาม เราจะพบว่า เป็นศาสนาที่มีระบุ ถึงข้อห้ามต่างๆซึ่ง หลายคนก็อาจจะบอกว่าศาสนาอื่นก็มีมองมองดูแล้วก็คงจะห้ามเหมือนเหมือนกันนั่นแหละ อย่างเช่นเราบอกว่าในศาสนาอิสลาม ห้ามดื่มเหล้าห้ามสิ่งเสพติดศาสนาอื่นก็ห้ามห้ามลักขโมย ก็ห้ามเหมือนกัน จึงทำให้หลายคนมองว่า ไม่น่าจะมีอะไรแตกต่าง แต่ความแตกต่างที่อิสลามได้มีในสิ่งที่ศาสนาอื่นไม่มี นั่นก็คือคำสอนที่ให้มนุษย์ได้ผูกพันอยู่กับพระผู้เป็นเจ้าคือพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นสิ่งแรกที่นบีได้เริ่มเผยแพร่เนี่ยคือหลักเตาฮีด ก็คือให้รู้จักพระเจ้ารู้จักอัลลอฮ์แล้วก็ยืนยันว่าอัลลอฮ์นั้นคือพระผู้เป็นเจ้าเพียงผู้เดียว นอกจากให้ยืนยันแล้วจึงมีข้อห้าม ว่าห้ามทำชิริกหรือการตั้งภาคี นอกจากจะมีใช้แล้วแล้วก็จะมีห้ามด้วย ดังนั้นข้อห้ามต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่า มีหลายข้อที่ในศาสนาอื่นไม่มี อย่างเช่นห้ามดอกเบี้ย หรือว่า ห้ามกล่าวหา ใส่ร้ายคนอื่นอะไรต่างๆอย่างนี้ซึ่งอิสลามจะถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ทั้งสิ้น ข้อห้ามต่างๆที่อยู่ในศาสนาอิสลามนั้น เราจะเรียกว่าเป็นบาปหรือเป็นความผิด ซึ่ง บาปหรือความผิดนี้ในศาสนาอิสลามก็จะแบ่งเป็นสองอย่างที่เราเรียกกันคุ้นเคยว่าบาปเล็กกับบาปใหญ่ ซึ่งบาปเล็กกับบาปใหญ่นี้ หลายคนก็บอกว่าไม่รู้จะเอาอะไรมาวัด ว่าทำแล้วอย่างนี้มันผิดมากเป็นบาปใหญ่ หรือว่าทำแล้วมันเป็นเรื่องเล็กน้อยที่ไม่ต้องสนใจก็ได้เรียกว่าบาปเล็กอย่างนั้นหรือนะครับ ในหลักของวิชาการอิสลามนั้นจึงได้มีเกณฑ์เกณฑ์ในการที่จะมองว่าบาปเล็กกับบาปใหญ่นั้นเป็นอย่างไรนะครับ โดยนักวิชาการได้ใช้เกณฑ์ดังนี้ว่า สิ่งที่เราจะเรียกว่าเป็นบาปใหญ่ ก็คือสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ห้าม จะเป็นในอัลกุรอานหรือจากที่ท่านนบีมาสอนแล้วก็รู้ว่าสิ่งนั้นห้ามสิ่งนี้ห้าม ในขณะที่ห้ามนั้นเนี่ย ก็จะมีบทลงโทษด้วย ว่าถ้าห้ามแล้วยังไปทำจะต้องโดนลงโทษ อย่างเช่นในดุนยานี้ ผู้ที่ดื่มเหล้ายุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติดสิ่งมึนเมาทั้งหลายเนี่ย ก็จะมีโทษระบุ ว่าถ้าแบบอิสลามแล้วเนี่ยจะต้อง เฆี่ยนหรือตีเนี่ยสี่สิบครั้ง แต่เนื่องจากวันนี้เราไม่เห็นการลงโทษอันนี้นะก็เลยเห็นคนเมาก็มองว่าธรรมดา แต่จริงๆแล้วอิสลามมองว่านี่เรื่องเรื่องใหญ่เรื่องมีบทลงโทษนะการผิดประเวณีหรือที่เรียกว่าทำซีนา ถ้าเป็นคนโสดจะต้องมีการเฆี่ยนตีถึงหนึ่งร้อยครั้ง จึงถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แต่วันนี้เราเห็นคนทำซินาเดินลอยนวล เพราะไม่มีการลงโทษ ถ้าเป็นคนที่ทำซินานั้น เป็นคนที่ผ่านการแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วยังจะไป เลอะเทอะยุ่งเกี่ยว กับการผิดประเวณี อันนี้ให้ขว้างจนตาย ขว้างด้วยก้อนหินตายนะ อย่างนี้เป็นบทลงโทษที่มันเกิดขึ้นในดุนยาเราเรียกว่าสิ่งเหล่านี้คือบาปใหญ่ลักขโมย ให้ตัดมือ นอกจากนี้สิ่งที่เป็นบาปใหญ่ถ้าไม่พบว่ามีบทลงโทษในดุนยา ก็จะพบว่ามีตัวบทที่อัลเลาะห์ ระบุไว้เลยว่าคนทำอย่างนั้นอย่างนี้จะต้อง ได้รับการลงโทษในไฟนรก พูดเอาไว้อย่างชัดเจนว่าจะต้องได้รับการลงโทษในไฟนรกอย่างเช่นคนกินดอกเบี้ยนะอาจจะไม่มีบทลงโทษว่าวันนี้ใครกินดอกเบี้ยจะโดนนั่นโดนนี่ลงโทษอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีแต่เราบอกว่าจะต้องได้รับโทษ ต้องเข้าสู่ไฟนรกอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นบาปใหญ่เหมือนกัน ซึ่งคงจะมีอยู่หลายประการด้วยกัน ส่วน ความผิดอื่นๆที่ไม่ได้ระบุ ไม่ระบุว่า ทำไปแล้วจะโดนลงโทษอย่างไรเนี่ยก็ถือว่าเป็นบาปเล็ก ทีนี้จะเล็กจะใหญ่ก็คือไม่ให้ทำเหมือนกัน แต่เรื่องที่เป็นบาปใหญ่นั้นมีการลงโทษมีการระบุโทษไว้เนี่ยก็จะดูเป็นเรื่องที่มีความสำคัญขึ้นมาเพื่อที่จะให้สอดคล้องกันกับหลักศรัทธา หลักศรัทธาที่คนมุสลิมมีอยู่แล้วว่าเราศรัทธาเชื่อเรื่องมาลาอิกะห์ทุกคนรู้ดีว่าแต่ละคนมีมาลาอิกะห์ติดตามประจำตัวแล้วก็จดบันทึก เพราะฉะนั้น คนที่รู้ตัวแล้วก็ศรัทธาและไม่ลืมตัว รู้ตัวว่ามีมาลาอิกะห์อยู่กับตัวเองตลอดเนี่ย ก็จะระวังตัว จะทำความผิด ก็รู้ว่าถูกจดบันทึกแน่ เหมือนกับวันนี้ที่มนุษย์เอาไปใช้แล้วนะ มนุษย์อยากจะรู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะก็แอบติดกล้องวงจรปิด บันทึกภาพไปหมด ไม่ว่าจะร้านทองธนาคารนะหรือว่าที่ไหนต่อที่ไหนเนี่ยพอคนที่รู้ว่าเราทำอย่างนี้มีภาพจับเอาไว้มีบันทึกเอาไว้เดี๋ยวเอาออกมาแฉได้คนก็ระวังไม่กล้านะซึ่งหลักการอย่างนี้เราได้บอกให้เรารู้ว่าจริงๆเอามาเฝ้าดูแล้วก็ให้มาลาอิกะห์นี่จดบันทึก เดิมๆเราก็บอกว่าอัลเลาะห์รู้รู้อยู่แล้วนะแต่ทำไมต้องให้มาลาอิกะห์จดบันทึกอีก เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันนะเดี๋ยวมนุษย์บางคนจะว่าอัลเลาะห์โมเมฉันไม่ได้ทำมาบอกว่าฉันทำนะจึงต้องมีมาลาอิกะห์บันทึก เพื่อจะได้ นำเอามาเป็นหลักฐาน เมื่อคนเราศรัทธาเชื่อเรื่อง มาลาอิกะห์อยู่แล้ว ในข้อที่สี่ก็ศรัทธาเชื่อเรื่องวันแห่งการตอบแทน เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นสิ่งที่สอดคล้องและก็เชื่อมโยงกันเพื่อที่จะควบคุมความประพฤติของเราเนี่ยให้เรานั้นเป็นคนที่ระวังตัวตลอดแล้วก็ไม่กล้าที่จะทำไม่ว่าจะเป็นบาปเล็กหรือบาปใหญ่ อะไรก็ตามเพราะว่าเรามีหลักศรัทธาที่ยึดมั่น ดังนั้นถ้าในสังคม คนใดที่หลักอีหม่านหรือหลักศรัทธาไม่ค่อยแน่นแฟ้น หละหลวมขึ้นมาเนี่ย เราก็จะเห็นเลยว่าคนเหล่านี้นึกจะทำอะไรผิดก็ทำโดยได้ไม่ไม่ได้นึกนะในขณะที่ทำความผิดไปเนี่ยไม่ได้นึกว่า ตอนนี้มาลาอิกะฮ์จดนะอัลลอฮ์เห็นนะอัลลอฮ์รู้นะหรืออะไรเนี่ยจะไม่ได้นึกในส่วนนี้เลย ท่านนบีถึงได้สอนในหะดีษบทหนึ่งที่บอกว่า คนที่นะ ไปดื่มเหล้าเนี่ยในขณะที่ดื่มไม่มีอีหม่าน ท่านนบีบอกคนที่ดื่มเหล้าในขณะที่ดื่มไม่มีอีหม่านเพราะอะไรเพราะในขณะที่ดื่มเนี่ยนึกว่าไม่มีใครรู้แล้วนะลืมไปแล้วศรัทธาเรื่องว่าจะโดนตอบสอบสวนโดนลงโทษโดนอะไรอีหม่านข้อสี่หายไปแล้วอีหม่านเรื่องอะไรก็หายไปอีหม่านเรื่องอัลเลาะห์ลืมไปเนี่ยนะคนที่กำลังขโมยขณะที่ไปลักขโมยของของเขานบีบอกว่าอีหม่านไม่มีตอนนั้น ช่วงขณะนั้นเวลานั้นไม่เหลือแล้วนะเพราะว่าการศรัทธาของเขาไม่ครบ ดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นนกลไกที่เราวางเพื่อที่จะให้เรานั้นเดินตรงทางแล้วก็เป็นคนดีแต่ในที่สุดแล้วนะเราก็ไม่ได้สนใจที่จะระวังตัว ในเรื่องของบาปเล็กกับบาปใหญ่นั้นก็จึงมี บท ต่างๆที่จะมาชี้แจงไว้นะครับ เมื่อพูดถึงบาปต่างๆที่ว่ามีอยู่อย่างมากมายนี้ก็มี ที่ท่านนบีได้พูดไว้สองหะดีษที่อยากจะให้พี่น้องได้ทบทวนรับทราบนะครับในบทที่หนึ่งท่านนบีพูดไว้ก็คือบอกว่าบาปใหญ่เนี่ยมันมีเยอะ บาปใหญ่ก็คือที่มีโทษระบุมีบทลงโทษมีอะไรต่างๆไว้เนี่ยมีเยอะที่เราบอกว่าจะไม่ได้เข้าสวรรค์จะต้องถูกลงโทษอะไรต่าง แต่ในเยอะเนี่ยมีระดับหัวกะทิที่สำคัญที่ท่านนบีใช้คำว่าอักบารุลกะบาอิรไอ้ที่มันใหญ่ๆไอ้ที่มันสำคัญสำคัญมากๆเนี่ยมันมีอยู่นะ ท่านนบีก็สอนกับซอฮาบะห์ว่าอักบารุลกะบาอิร บาปที่มันใหญ่เหนือใหญ่เข้าไปอีกที่มันสำคัญมากๆคืออะไรประการแรกอัลอิชรอกุบิลลาห์คนทำชีริกคนตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ บอกแค่นี้แต่รูปแบบล่ะครับ รูปแบบอะไรล่ะที่เป็นชิริกนะคนไปหาหมอดูหมอเดาคนไปขอดุอาที่กูโบสถ์คนที่ไป วิงวอนขอสิ่งอื่นเชื่อในเรื่องเหล่านี้มันเข้าอยู่ในชิริกทั้งหมดหมอดูหมอเดา นะ แต่บางทีเราบอกว่าเราไม่ได้ทำชิริกแต่เราไปทำสิ่งเหล่านั้นที่เป็นชิริกโดยไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นนี่คือ ระดับใหญ่สุดของบาปใหญ่นะครับอันต่อมาท่านนบีบอกว่าวะกัตลุนนัฟส์ การฆ่าชีวิตผู้อื่น ดังนั้นการทำให้ผู้อื่นตายลงไป ถือว่าเป็นบาปอันยิ่งใหญ่ นะครับเพราะอะไรเวลาเราได้ยินคนตายเราก็บอกกันว่าอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนทุกคนก็ทราบว่าอินนาลิลลาฮ์ทุกคนทุกชีวิตเป็นของอัลลอฮ์แสดงว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้าของ เป็นเจ้าของชีวิตเป็นเจ้าของ ทุกชีวิตเป็นของอัลลอฮ์เวลาตายก็บอกกลับไปสู่อัลลอฮ์ แล้วเราก็บอกว่าทุกคนเนี่ยมีริสกีอัลลอฮ์เลี้ยง ทีนี้ในเมื่อเป็นของอัลลอฮ์อัลลอฮ์เป็นเจ้าเข้าเจ้าของแต่ละชีวิตเนี่ยเรากลับไปฆ่า เรากลับไปฆ่าคนคนหนึ่งให้ตายถือว่าเป็นบาปใหญ่เรื่องใหญ่นะยังไม่ต้องนึกถึงฆ่าคนหรอกถ้าข้างบ้านเราอย่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้แล้วเขาเป็นเจ้าของแล้วเราก็ไปเชือดไก่เชือดเป็ดของเขาเนี่ยถามว่าเจ้าของโกรธไหมครับ ถ้าเราไปเชือด ไก่ของคนอื่นหรือไปทำไปยิงเล่นให้ตายเนี่ย เจ้าของที่เขาเลี้ยงเขาโปรยข้าวให้น้ำเขาก็ต้องโกรธของของเรามาทำให้ตาย นี่ทุกชีวิตเป็นของอัลลอฮ์แน่นอนว่าเราจึงบอกว่าการที่อยู่ๆเราก็จะมาบอกว่าคนคนนั้นตายซะเถอะคนคนนี้อย่าอยู่เลยนะสมควรตายได้แล้วเนี่ยแล้วก็ไปฆ่าคนอื่นเราจึงบอกว่านี่คือบาปใหญ่ที่สุดการเอาชีวิตคนอื่นนะครับนะซึ่งสังคมทุกวันนี้เราถูกเสี่ยมสอนจากชัยฏอนกันให้โกรธง่ายนะทะเลาะเบาะแว้งง่ายใช้อารมณ์ง่ายแล้วก็ฆ่าคนอื่นง่ายๆมันมาจากสื่อมาจาก เมื่อก่อนนี้เราคงจำกันได้ว่า จะได้เห็นภาพใครฆ่าใครเนี่ยคงจะยากนะไม่เขาไม่มาแสดงให้เห็นว่าการฆ่าคนมันทำยังไงแต่วันนี้มันแสดงให้เราดูทุกวันนะถ้าโกรธก็มีปืนมีมีดนะมีไม้วางแผนการอย่างโน้นอย่างนี้สอนหมดจนเด็กๆก็รู้รู้ว่าถ้าจะฆ่าคนจะทำยังไง นะซึ่งอันนี้เป็นความเป็นความเสียหายที่มันเกิดขึ้น ประการต่อมาประการที่สามที่นบีบอกว่าอักบัรุกะบาอิรบาปใหญ่ก็คือโอโกกอนวาลิดัย การเนรคุณ ต่อพ่อแม่ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับอิสลามนะทุกคนเนี่ยเกิดมานั่งกันอยู่ตรงเนี้ยต้องมีพ่อมีแม่ที่จะเกิดมาได้ นะมีคนที่เป็นพ่อแม่ทีนี้การที่ลูก ทำความไม่ดีทำความเนรคุณหรือว่าทำความเดือดร้อนให้คนที่เป็นพ่อแม่ต้องเดือดร้อนเจ็บช้ำน้ำใจจึงถือว่าเป็นบาปใหญ่ นะความเป็นลูกกับพ่อความเป็นลูกกับแม่เนี่ยมันไม่ได้หมดไปเมื่อเขาโตนะ ต่อให้วันนี้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ตามเนี่ยก็ยังเป็นลูก พ่อแม่อาจจะยังอยู่หรือไม่อยู่ก็ตามแต่ความเป็นลูกเนี่ยอยู่ ความเป็นลูกที่มีพ่อมีแม่ยังอยู่กับเราตลอดไปไม่ใช่โตมาแล้วก็บรรลุแล้วเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วไม่ต้องสนใจพ่อแม่แล้วเราเป็นตัวของเราแล้วแหละไม่ใช่ ไอ้การทำดีการเชื่อฟังต่อพ่อแม่ยังคงติดตัวอยู่เรื่อยตลอดไป เพราะเรายังเป็น จนกระทั่งแม้แต่เราเนี่ยไปเป็นพ่อคนมีลูกอีกนะแต่เราก็ยังมีพ่อมีแม่อยู่ ดังนั้นเรื่องของการทำดีหรือการไม่เนรคุณทำให้พ่อแม่เจ็บช้ำใจเนี่ยจึงมีอยู่ตลอดไปจนกระทั่งตายนะครับและประการสุดท้ายที่นบีใช้คำว่าอักบัรุกะบาอิรระดับใหญ่ๆของบาปใหญ่นี่ก็คือชะฮาดะตุซูร นะคือการเป็นพยานยืนยันในสิ่งที่มันไม่จริงไปเป็นพยานเท็จไปเข้าข้างคนผิดหรืออะไรต่างๆอย่างเนี้ยซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้สังคมนั้นเสียหายมากนะ เพราะอิสลามนั้นสอนให้พูดความจริงทำความจริงให้มันตรงกับความเป็นจริงดังนั้นถ้าหากว่าเมื่อใดต้องไปเป็นพยานไปยืนยันไปชี้แจงเรื่องอะไรต่างๆแล้วกล่าวคำที่เป็นเท็จ อาจจะแค่มองว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ท่านนบีถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน เป็นเรื่องที่สำคัญครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของบาปใหญ่อาจจะบอกว่ามีมาก มีเยอะที่ระบุเอาไว้ทำอย่างนั้นไม่ได้เข้าสวรรค์ทำอย่างนี้ต้องตกนรกทำอย่างนั้นต้องโดนลงโทษเนี่ยมีเยอะแต่ระดับที่ท่านนบีบอกว่ามันใหญ่ๆมากๆเนี่ยท่านก็บอกเอาไว้สี่ประการด้วยกันนะครับ ในอีกหะดีษหนึ่งไม่ได้ใช้คำว่าอักบารุกะบาอิรละแต่ใช้คำว่าอัลมูบิกอตแปลว่าสิ่งที่นำไปสู่ความหายนะ ท่านก็พูดไว้เจ็ดอย่างด้วยกันนะเจ็ดอย่างนั้นก็คือหนึ่งอัชชิรกุการตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์แน่นอนอันนี้นำไปสู่ความหายนะแน่นอน อันที่สองท่านนบีบอกอัสซิฮรุเรื่องเวทมนต์ไสยศาสตร์ ถือว่าเป็นเรื่องที่นำไปสู่ความเสียหาย ประการที่สามอักลุมาลันยาตีมโกงกินทรัพย์สินของเด็กกำพร้า อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ถือว่าปลายทางแล้วนำไปสู่ความหายนะ ประการที่สี่กอตุลนัฟส์ ฆ่าชีวิตผู้อื่น อันนี้ก็เช่นกันนะครับประการที่ห้าอัซซินาการผิดประเวณีซึ่งปัจจุบันนี้กำลังระบาดอย่างมากๆในนะไล่ไปจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ถึงเด็กประถมแล้ว นะเด็กประถมก็ที่จะมีแฟนแล้วที่จะมีคู่แล้วนะเกินเลยกันแล้วอย่างนี้นะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยในวงวัยรุ่นใช้ศัพท์สวยหรูน่ารักนะมีกิ๊กมีก๊อกอะไรต่างๆเนี่ยมันฟังดูแล้วมันมันมันเก๋ไก๋มันเท่แต่ใน อิสลามใช้คำเดียวครับซีนา ซึ่งถือว่าเป็นบาปใหญ่ แล้วก็ต้องโดนลงโทษอย่าง หนักที่สุดนะครับประการที่หก อัตตะวัลลี ยามุซะคือการที่เมื่อใดก็ตามเกิดศึกสงครามแล้วต้องเผชิญหน้าต่อสู้เนี่ยห้ามหนี และสุดท้ายอัลกอตรุอัลมุมินา อัลมุฮซอนาคือการที่ไปกล่าวหาคนบริสุทธิ์ ว่าเขาผิดเขาทำซีนาอะไรต่างๆซึ่งการใส่ร้ายป้ายสีเนี่ยเป็นสิ่งที่ท่านนบีบอกว่าเนี่ยมันนำไปสู่ความหายนะในสังคมเพราะว่าทำให้เกิด ความเดือดร้อนความเสียหายในสังคมขึ้นมานะครับนั้นที่ได้หยิบยกขึ้นมากล่าวให้ฟังนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่ๆแล้วก็สำคัญ นะแต่ไม่ได้หมายความว่าความผิดนี้เป็นบาปใหญ่มีเพียงเท่านี้นะครับแต่นี่คือระดับที่สำคัญและสำคัญอย่างไรก็ตามเนี่ยเรายังเห็นมันอยู่ในสังคม ในสังคมเรายังมีสิ่งเหล่านี้วนเวียนอยู่รอบตัวเราเพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่ ต้องระวังให้มากๆแล้วก็ พยายามที่จะเตือนตัวเองพร้อมทั้งบุคคลใกล้ชิดให้หลุดพ้นจากสิ่งที่เป็นการกระทำผิดๆเหล่านี้ซึ่งถือว่าวันใดกลับไปพบอัลเลาะห์แล้วจะเกิด ความ หายนะหรือเกิดความวิบัติขึ้นมานะครับสุดท้ายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานในซูเราะห์อันนิสาในอายะห์ที่สามสิบเอ็ดนะอัลลอฮฺได้กล่าวไว้ว่าอินตัจตานิบูกะบาอิรอมาตันมาตุนเฮานะอันฮุ ถ้าหากท่านออกห่างจากบาปใหญ่เหล่านี้บาปใหญ่ทั้งหลายที่อัลลอฮฺห้ามไว้เนี่ยใครออกห่างได้จะได้รับอะไร ออกห่างจากบาปใหญ่ต่างๆคือไม่ทำนะ หนูกัฟฟิรุอันคุมไซยอาติกุมไอ้ความผิดเล็กๆน้อยๆที่มันมีเข้ามาบ้างเนี่ยอัลลอฮฺจะอภัยให้ แต่ที่สำคัญคือต้องไม่ทำบาปใหญ่ เรื่องใหญ่ๆโตๆเหล่านี้นะเรื่องนี้เราคุณพ่อแม่เรื่องชีริกเรื่องทำให้คนอื่นเสียชีวิตเดือดร้อนชีริกหรือว่าอะไรต่างๆต้องไม่ทำเมื่อไม่ทำผลที่จะได้รับคืออะไรแน่นอนคนเราแต่ละคนอาจจะไม่มีใครใสบริสุทธิ์อาจจะมีความผิดเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นหนูกัฟฟิรอันกุมไซยอาติกุมอัลลอฮฺบอกเราอภัยให้เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ย วันนู้เดือดที่กุมมาดุคอลันการีมาและในสุดคนคนนี้ก็จะได้เข้าอยู่ในที่ที่ถือว่ามีเกียรติก็คือสวงสวรรค์นั่นเองนะครับเพราะนั้นก็เป็นแนวทางหนึ่งที่เราจะต้องเตือนตัวเราให้มากๆนะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลอะซีมลีวะละกุม วะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม